สวัสดีวันนี้อยู่กับผมซีกร Channel วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่จะบอกว่าอะไรก็ อันนี้ก็ แต่ถ้ามินเดอะ walking ค่ะต้องเล่นนะผู้ชายเล่นนะทุยโอเค บ้านกันแล้วเป็นโจร500เพื่อนกันสวยเดี๋ยวมาค่ะ เอ้ย เพื่อนกันโครงกระดูกไม่ใช่ละ พะแนงแกงไก่ เอามาดิ แล้วก็เอาอันนี้ไปเผาแทน โอเค ไม้หมด โอเค โอ้ยแหลกมาก เอ้าเว้ย จะกดทำไมเนี่ย อู้ บัก นี่ก็ไม่มีอะไรมากคือจะบอกว่าขอลงดันหน่อยใช่ปะดันแล้วก็ตก ไม่ใช่ละ เอาดีๆลง ข้อแหลกเลยเนี่ย โอ้โหอันนี้ทั้งเกมแหลกเลย เรา hardcore ก็ดูไปเลย อ่ะ อันนี้ก็มาขุดแร่ไม่ได้มาขุดหิน เออ What the fuck เออข้างบนนี่มีรูนะ รูอะไรวะ ต้องไปดูรูก่อนนะครับ อ่ะ อย่าคิดลึกกันนะครับ คิดลึกนี่ตาย โอเคไหนรูไหน อ่ะ อ่ะเดี๋ยว เอาอีกแล้ว เจอน้ำอีกแล้ว อันนี้ไม่ใช่น้ำธรรมดาอันนี้น้ำตัน เอ้ย ปักท็อต เอ้ย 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 ไม่มีอะไร มาต่อ ลงไปเลย ลงแบบ hardcore แต่ข้างล่างเนี่ย hardcore นี่ตายอ่ะ What the fuck? โอ้ย ผมมาไม่ได้ขุดหินนะ ขุดหินไว้ พาจะพังแล้วเนี่ย โอเค ทีนี้มีอะไรมากขึ้นข้างบนดีกว่า อ้อ มันเกิดอะไรขึ้นนะ ออกมาจากถ้ำข้างบนแน่เลย อาจจะมีสปอนก็ได้ What? ทอนหมดแล้ว ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ผมนี่ขึ้นเลยอะ เนี่ย อุ้ย ไฟหมด ไม่มีโค เนี่ย โคเต็มบ้านเต็มบ้านเต็มเมืองเลย โอเค เพลงละได้สี่อัน กินทีมัทฉะ ชาเขียว มาเราจะไปหาคนที่ได้กินใบชาเขียวลงไป แต่ผมมีคำถาม เราจะขึ้นยังไงถ้าพิกแอคเราพังแล้ว นั่นไง โอ้ ขวานไง ขวาน ขวาน เออ ธนูก็ได้ เอ้า อะไรก็ได้ เอ้า เฮ้ย เอามือก็ได้ ขวาน โชเวล เออ แล้วก็มีหิน ถามว่ามันถึงหินดรอป มันไม่ได้ดรอป แบบผมไปขุดอันนึงข้างล่างมา ที่ได้เห็นปะล่ะ โอเค เยอะเกินละ โอ้ย มันแหลกเงี้ย ไม่รู้ว่าดูแหลกเลยแล้วคนดูจะไม่แหลก แถมที่อัดของผมมันก็ดีขนาดนั้นด้วย อันมา อันนะ เฮ้ย นี่แหละ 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 ประเด็นเลย เอ้ย อยากกินนะดิ เดี๋ยวเข้ามาให้ได้เหอะไก่ ไก่ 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 ไม่ใช่แล้ว อันนั้นเพลงไก่ แต่เราจะฆ่าไก่ ได้ยินเสียงเหมือนซอมบี้จิ๋วอะ มีปะวะ ไม่รู้ว่าผมได้ยินเสียงไปเองหรืออาจจะมี ก็นี่เลยสาเหตุผมไม่ได้เปิดเสียงดังขนาดนั้น อ๋อ มาเปิดปุ๊บเสียงมอ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วนั่นแหละ Subscribe ก็ปุ่มแดงๆ หรือจะเรียกอย่างว่าติดตาม ถ้าของคนที่ใส่ภาษาไทยลงไปมันก็จะเป็นติดตาม แต่ถ้าเครื่องใครเป็นอังกฤษมันก็จะเป็น Subscribe นะ แล้วก็ถ้าหาไม่เจอจริงๆก็ ปุ่มแดงๆอะแหละนะ ไม่ก็ลงไปใต้คลิปแล้วมันจะมี channel อยู่ แล้วก็ให้กดติดตามมาเลย ไม่ก็ Subscribe โอเค บ๊ายบาย ลาก่อน อ่ะ เดี๋ยว แล้วผมก็มี ผมแจก Minecraft อะไรอะ เวอร์ชัน 0.12.1 ตัวเต็มก็เวอร์ชันนี้แหละ อยู่ในคลิปหนึ่งก็กด Subscribe แล้วนะครับ บ๊ายบาย เอาผิด